ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
หลังจากที่มันกินยาเม็ดเสริมสร้างอสูรเข้าไป คชสารวิเชียรไพบูลย์นั้นดูเหมือนจะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงใดๆเลย ถ้ามันนั้นประสบความสำเร็จจริง มันก็ควรจะเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ แต่ไม่มีปฏิกิริยาใดๆที่แสดงออกมาจากตัวของมันเลย ชิงสุยรู้ว่ามันนั้นล้มเหลวลงในเม็ดแรก แม้ว่าจะได้ผลของยาเม็ดเสริมสร้างอสูรนั้นจะเพิ่มความแข็งแกร่งของคชสารวิเชียรไพบูลย์ได้ แต่มันมีแค่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะเกิดขึ้นดังนั้นมันปกติที่จะล้มเหลวอย่างไรก็ตามชิงสุยนั้นรู้สึกผิดหวังเล็กน้อย เขามียาหกเม็ดในมือของเขาเขานั้นใช้เวลาเต็มถึงสองวันในการกลั่นและปรับแต่งสูตรยาของมัน ชิงสุยนั้นกังวลว่าตอนนี้เขาอาจจะไม่คุ้มกับการลงทุนนี้ คชสารวิเชียรไพบูลย์ดูเหมือนจะไม่ได้มีเปลี่ยนแปลงใดๆเลย แต่มันนั้นก็ดูมีความสุขขณะวิ่งรอบๆชิงสุย ร่างกายขนาดใหญ่ของมันนั้นว่องไวและไร้คู่แข่ง มันนั้นมีร่างกายที่มีศักยภาพอย่างมาก แต่อย่างไรความแข็งแกร่งในปัจจุบันของมันก็อยู่ในระดับที่ต่ำเกินไป ดังนั้นในการต่อสู้ครั้งล่าสุดจึงทำให้เขานั้นต้องใช้วชิระสยบอสูรออกมา หลังจากรอเวลาอีกสักพัก ชิงสุยก็นำเอายาเม็ดเสริมสร้างอสูรอีกเม็ดป้อนให้กับคชสารวิเทียนไพบูลย์ เขานั้นได้แต่รอคอยอย่างอดทนเป็นอีกครั้งที่เขาภาวนาให้ยานั้นได้ผล เวลาผ่านไปอีกครั้งชิงสุยสึกผิดหวังอย่างมาก มันนั้นได้ผ่านไปหนึ่งชั่วยามในขณะที่ชิงสุยนั้นกำลังสิ้นหวัง แต่แล้วก็เริ่มเกิดการเปลี่ยนหลังจากที่คชสารวิเชียรไพบูลย์นั้นได้กินยาเม็ดเสริมสร้างอสูรเข้าไป ตัวของคชสารวิเชียรไพบูลย์นั้นได้เรืองแสงสีทองอร่ามออกมาในเวลานี้ ชิงสุยรู้สึกตื่นเต้นมากคชสารวิเชียรไพบูลย์มันนั้นได้วิวัฒนาการในเวลานี้มันนั้นได้กลายเป็นสัตว์อสูรที่อยู่ในระดับสูงขึ้นกว่าเก่า มีโอกาสต่ำมากที่ยาเม็ดเสริมสร้างอสูรจะได้ผลและแล้วมันก็สำเร็จในพยายามครั้งที่สอง แสงสีทองอร่ามได้กลายเป็นรังไหมขนาดใหญ่ห่อหุ้มร่างกายของคชสารวิเชียรไพบูลย์ทั้งหมด ชิงสุยยืนมองภาพที่เกิดอย่างมีความสุข เขาเฝ้าดูการเปลี่ยนแปลงของคชสารวิเทียนไพบูลย์ด้วยหัวใจที่เต้นแรงหลังเขาจักรู้ว่ายาเม็ดเสริมสร้างอสูรนั้นประสบความสำเร็จชิงสุยรู้สึกโล่งอกในใจของเขา แม้ว่าส่วนที่เหลือของยาเม็ดเสริมสร้างอสูรนั้นจะล้มเหลวมันก็ยังคุ้มค่าอยู่ดีในเวลานี้ หลังจากที่เสียงดังสนั่นดังขึ้นรังไหมสีทองก็ได้จางหายไปสายตาของชิงสุยจับจ้องไปที่มันอย่างใจจดใจจ่อ ดูเหมือนว่าร่างกายของคชสารวิเชียรไพบูลย์นั้นจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นเล็กน้อย มันนั้นสูงถึง ยี่สิบสอง เมตร ร่างกายของมันทั้งหมดถูกปกคลุมด้วยสีทองดังแผ่นทองคำหลังจากที่เขาสัมผัสได้ถึงความแข็งแกร่งของคชสารวิเชียรไพบูลย์ เขาก็หัวเราะออกมาอย่างมีความสุขพละกำลังของมันนั้นได้เพิ่มขึ้น สามร้อย อาณาจักรและการป้องกันเพิ่มขึ้นประมาณ ห้าร้อย อาณาจักร ความสามารถของทุกๆด้านได้ยกระดับสูงขึ้นในเวลานี้ คชสารวิเชียรไพบูลย์ขณะนี้มีพละกำลังทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบ อาณาจักรและมีการป้องกันมากกว่า เก้าร้อย อาณาจักรภายใต้อิทธิพลของปราณวชิระและคุ้มครองวชิระ ความสามารถของคชสารวิเชียรไพบูลย์เพิ่มขึ้นหลายเท่าการพละกำลังของมันนั้นได้เพิ่มสูงขึ้นถึง หนึ่งพัน อาณาจักรในขณะที่การป้องกันของมันได้ก้าวมาสู่ หนึ่งพันเก้าร้อย อาณาจักรความเร็วของมันก็ทวีคูณขึ้นไปหลายเท่า แต่เดิมการหลบหลีกของคชสารวิเชียรไพบูลย์นั้นก็แข็งแรงอยู่แล้ว แต่ตอนนี้ตอนนี้มันนั้นกลับเพิ่มขึ้นมาอีกอย่างมาก ทำให้ยากที่สัตว์อสูรในระดับเดียวกันจะรับมือกับมันได้ นอกจากนี้ด้วยการป้องกันของปราณวชิระคุ้มคลั่งที่สามารถเพิ่มพละกำลังของมันได้อีกสองเท่า ทำให้ตอนนี้คชสารวิเชียรไพบูลย์สามารถปลดปล่อยพลกำลังออกมาได้ถึง สองพัน อาณาจักรได้ ถึงแม้ว่ามันนั้นจะก้าวหน้าขึ้นอย่างมาก แต่คชสารวิเชียรไพบูลย์นั้นก็แทบไม่สามารถเทียบได้กับระดับสูงสุดในระดับหกของนักบุญพิโรธของมนุษย์มันนั้นสามารถเทียบได้แค่ระดับสี่ ของปราณนักบุญพิโรธสัตว์อสูรเท่านั้นในเวลาอสูรเกล็ดเพลิงนรการอยู่ที่ระดับแปดของปราณนักบุญพิโรธนั้นสามารถมีความแข็งแกร่งมากกว่า ห้าพัน อาณาจักรซึ่งยังห่างไกลกับคชสารวิเชียรไพบูลย์ของเขาอย่างมาก สำหรับสัตว์อสูรระยะห่างระหว่างแต่ละชั้นของอาณาจักรพลังปราณนักบุญพิโรธในช่วงต้นนั้นมีความห่างของแต่ละระดับถึง สามร้อย อาณาจักรและหลังจากที่ระดับห้าของปราณนักบุญพิโรธความแตกต่างของมันจะเพิ่มถึงมากกว่า หนึ่งพัน อาณาจักรขึ้นอยู่กับตัวของมันเช่นสัตว์อสูรทั่วๆไปเมื่อมันนั้นเข้าสู่ระดับสูงสุดของระดับหกของปราณนักบุญพิโรธมันนั้นจะมีความแข็งแกร่งโดยรวมอยู่ที่ สามพัน อาณาจักร และเมื่อไปถึงระดับสูงสุดของระดับที่เจ็ดมันนั้นก็จะมีความแข็งแกร่งมากกว่า สี่พันห้าร้อย อาณาจักรและเมื่อไปถึงระดับสูงสุดของระดับที่แปดมันนั้นก็จะมีความแข็งแกร่งมากกว่า ห้าพันห้าร้อย อาณาจักร เช่นเดียวกับอสูรเกล็ดเพลิงนรการที่อยู่ในระดับสูงสุดของระดับแปดของปราณนักบุญพิโรธเมื่อพิจารณาจากการโจมตีของคชสารวิเชียรไพบูลย์มันเป็นเรื่องยากสำหรับมันที่จะมีส่วนในการต่อสู้ มันมีความเร็วและป้องกันที่สูงแต่มันนั้นก็ไม่สามารถช่วยอะไร ชิงสุยมองไปที่ยาเม็ดที่เหลือสี่เม็ดในมือของเขาชิงสุยอธิษฐานในใจขอแค่หนึ่งเม็ดจากอีกสี่เม็ดนั้นที่จะสามารถประสบความสำเร็จได้ก็พอ มันนั้นเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วที่จะช่วยยกระดับคชสารวิเชียรไพบูลย์ในเวลานี้ มันนั้นเป็นสัตว์อสูรสวรรค์ที่เกิดมาเพื่อต่อสู้ มันมีทักษะการป้องกันที่แข็งแกร่ง ทักษะฆ่าฟันที่สามารถลดทอนความรุนแรงและความแข็งแกร่งฝ่ายตรงข้ามลง ปราณกระบี่วชิระในตอนนี้หลังจากที่คชสารวิเชียรไพบูลย์ได้กินยาเม็ดที่สองไป ดูเหมือนว่ามันนั้นจะยิ่งฉลาดขึ้น มันมีความสุขและมีไหวพริบมากขึ้น ชิงสุยมีความสุขอย่างมากกับผลที่เกิด เขาเหยียดมือของเขาและป้อนยาเม็ดเสริมสร้างอสูรอีกเม็ดเข้าปากแคสสารวิเชียรไพบูลย์ความรู้สึกเช่นเก่าได้กลับมาอีกครั้ง เวลาให้การรอคอยได้เริ่มขึ้นแต่น่าเสียดายที่หลังจากใช้เวลาสักพักมันนั้นก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ชิงสุยไม่ได้ลังเลที่จะป้อนยาอีกเม็ดหลังจากใช้เวลาสักพักใหญ่ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงชิงสุยใช้รอจนเวลาอยู่พักใหญ่แต่ก็ยังไม่มีสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นเขานั้นยังคงเหลือยาอีกสองเม็ดชิงสุป้อนยาอีกเม็ดให้กับคชสารวิเชียรไพบูลย์ มันน่าเสียดายที่ยานี้ล้มเหลวอีกครั้ง ความสำเร็จของมันนั้นค่อนข้างต่ำมาก ชิงสุยป้อนยาอย่างตั้งใจสำหรับยาเม็ดสุดท้าย เวลานี้ชิงสุยไม่ได้มีความหวังใดๆเขาแค่อยากให้มันกินเม็ดสุดท้ายและให้มันจบจบไป เขานั้นคิดว่าเขาก็โชคดีแค่ไหนแล้วที่ประสบความสำเร็จได้ครั้งหนึ่ง เดิมทีชิงสุยวางแผนที่จะใช้หยกที่ผลิตโดยราชสีห์หยกเพื่อเพิ่มผลของยาเม็ดเสริมสร้างอสูร แต่มันไม่มีประโยชน์ที่จะเพิ่มผลของยานี้ ปริมาณของพลังยาเม็ดเสริมสร้างอสูรนั้นสามารถเพิ่มระดับและการแข็งแกร่งของสัตว์อสูรได้ในพริบตา ดังนั้นการเพิ่มผลของยานั้นจึงไม่ได้ส่งผลมากนักในตอนนี้ หลังจากใช้เวลาไปครู่หนึ่ง ก็ยังไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงใดๆชิงสุยรู้สึกว่ายาตัวนี้ต้องล้มเหลวดังเช่นเคย ชิงสุยกุมขมับของเขาอย่างน้อยก็มีหนึ่งเม็ดที่สำเร็จตอนนี้เขานั้นสามารถได้รับแข็งแกร่งเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากการเติบโตของคชสารวิเชียรไพบูลย์มันก็ถือว่าเป็นการเพิ่มขึ้นที่สำคัญของเขาในเวลานี้ เมื่อชิงสุยกำลังจะหันไปทางอื่นก็ปรากฏแสงสว่างสีทองอร่ามขึ้นในเวลานี้ สำเร็จชิงสุยหันกลับไปดูฉากที่คุ้นเคยของเขาร่างกายของเขานั้นสั่นไหวเพราะความตื่นเต้นคชสารวิเชียรไพบูลย์ได้รับการยกระดับอีกครั้งตอนนี้เขานั้นสามารถใช้ วชิรสยบอสูรได้อย่างที่เขาต้องการโดยไม่กังวลอีกต่อไปในอดีตเขาต้องเป็นห่วงอย่างมากทุกครั้งที่เขาใช้วชิรสยบอสูรเขานั้นต้องระวังเป็นพิเศษ เขานั้นไม่กล้าที่จะปล่อยให้คชสารวิเชียรไพบูลย์ออกไปไกลจากตัวของเขาเพราะกลัวจะถูกว่ามันนั้นจะถูกฆ่าตายเวลานี้ชิงสุยจ้องมองอย่างไม่กระพริบตาในรังไหมสีทองที่ห่อคชสารวิเชียรไพบูลย์ ชิงสุยรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างบ้าคลั่งของคชสารวิเชียรไพบูลย์ความแข็งแกร่งของร่างกายเพิ่มของมันนั้นเพิ่มขึ้นอีกสามร้อยอาณาจักรการป้องกันเพิ่มขึ้นห้าร้อยอาณาจักรภายใต้ผลของทักษะปราณวชิระ คุ้มครองวชิระและก้าววารีวชิระการป้องกันของคชสารวิเชียรไพบูลย์เปลี่ยนเป็น สามพัน อาณาจักรเมื่อใช้การปะทะวชิระคุ้มคลั่งพละกำลังของมันนั้นสูงถึง สามพัน อาณาจักร ห้าห้า นี่มันแทบจะถึงระดับที่แปด ของมนุษย์ในปราณนักบุญพิโรธชิงสุยไม่สามารถช่วยแค่จะรู้สึกมีความสุขการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดคือความเร็วของคชสารวิเชียรไพบูลย์ในปัจจุบันคชสารวิเชียรไพบูลย์นั้นสูงถึง ยี่สิบห้า เมตรมันดูแข็งแกร่งและดูดันขึ้น ผิวของมันนั้นส่องแสงสว่างเหมือนทองคำอร่ามครอบคลุมร่างกายของมัน ตอนนี้เมื่อเขาขี่คชสารวิเชียรไพบูลย์มันทำให้เขารู้สึกถึงความปลอดภัยและอบอุ่นใจอย่างมาก ชิงสุยไม่ได้คาดหวังในยาเม็ดเสริมสร้างอสูรเม็ดสุดท้ายที่สำคัญเวลามันนั้นก็ผ่านไปสักพักใหญ่ๆเขาจึงไม่ได้คาดหวังว่าความสำเร็จในครั้งสุดท้ายนี้มันเป็นเรื่องน่าแปลกใจเพราะคชสารวิเชียรไพบูลย์ มีความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้น สามร้อย อาณาจักรและการป้องกัน ห้าร้อย อาณาจักรจะเพิ่มขึ้นอย่างมาภายใต้ผลของทักษะปราณวชิระ คุ้มครองวชิระและก้าววารีวชิระจาก หก เม็ดของยาเม็ดเสริมสร้างอสูร มันนั้นสามารถประสบความสำเร็จไปถึงสองเม็ดชิงสุยพอใจอย่างมากกำลังผลลัพธ์ที่เกิดโชคดีที่คชสารวิเชียรไพบูลย์นั้นสามารถเติบโตได้อย่างแข็งแกร่ง ที่จริงการประสบความสำเร็จแม้แต่ครั้งเดียวก็จะถือว่าเป็นโชคดีมากแล้วหลังจากกินอาหารชิงสุยได้นอนหลับลงเขานั้นต้องการจะพักผ่อนเพราะเขานั้นใช้เวลาไปส่วนมากในการสร้างยาเม็ดขึ้นมา และเขานั้นก่อนหน้านั้นได้ปรับแต่งพลังที่ได้รับมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของความแข็งแกร่งของคชสารวิเชียรไพบูลย์มันนั้นเป็นเวลาถึงแปดชั่วยามแล้วมันนั้นก็นานมาแล้วตั้งแต่ชิงสุยนอนมาเขาค่อยๆลืมตาขึ้น เขาพบว่ากลิ่นอายที่แสนคุ้นเคยได้ปรากฏออกมาในเวลานี้ และนี้คือการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่ที่สุดที่เขาในช่วงนี้ หลังจากการเพิ่มขึ้นของความแข็งแกร่งครั้งล่าสุดคชสารวิเชียรไพบูลย์ได้ก้าวผ่านไปสองระดับ ตอนนี้ร่างกายของมันนั้นแข็งแกร่งขึ้นหกร้อยอาณาจักรและมีการป้องกันเพิ่มขึ้น หนึ่งพัน อาณาจักรความเร็วและคุณสมบัติอื่นๆมีการเพิ่มขึ้นด้วยจำนวนหลายเท่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าห้า ที่สำคัญตอนนี้ข้านั้นได้รับผลจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของความแข็งแกร่งของคชสารวิเชียรไพบูลย์ทำให้พละกำลังของข้านั้นได้เพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยยี่สิบอาณาจักรการป้องกันเพิ่มขึ้นอีกสองร้อยอาณาจักรและความเร็วมากของข้านั้นก็เพิ่มขึ้นกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากความเร็วเดิมของข้า ชิงสุยรู้สึกปลาบปลื้มยินดีมากมีการเพิ่มขึ้นความแข็งแกร่งในช่วงวิกฤตเช่นนี้ทำให้เขารู้สึกมีความสุขมากหลังจากการพักผ่อนของเขาชิงสุยปรับสภาพจิตใจของเขาและเตรียมที่จะปรับแต่งกลิ่นอายขอเขา เขาได้หมุนเวียนเคล็ดเสริมกายาบรรพกาลและค่อยๆกระตุ้นพลังธรรมชาติสงบนิ่งดังภูผาปราณกระทิงคลั่งและค่อยๆโคจรพลังของเขาจนถึงจุดสูงสุดทักษะปราการจู่โจม หลังจากกลิ่นอายดังกล่าวสลายไปพละกำลังที่มหาศาลได้ระเบิดขึ้นภายในร่างกายของชิงสุยทำให้ชิงสุยนั้นจะรู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรงข้างในร่างกายของเขา เขารู้สึกเหมือนตันเถียนและเส้นลมปราณทั้งหมดของเขากำลังจะแตกเป็นเสี่ยงๆเป็นพลังที่บ้าคลั่งกำลังหมุนวนในร่างกายของเขา ชิงสุยยังคงมองลงไปภายในร่างกายของตัวเอง และหมุนเวียนเคล็ดเสริมกายาบรรพกาลและค่อยๆดูดซับพลังที่บ้าคลั่งเหล่านั้นเอาไว้ เวลาได้ผ่านไปหนึ่งวันเต็ม ชิงสุยยังคงนั่งอยู่ตรงนั้นโดยไม่ขยับ เขานั้นกำลังทนต่อปราณที่ปะทะกัน และความเสียหายที่ในส่วนลึกๆของร่างกายของเขา เมื่อพลังงานที่เกินกว่าที่ร่างกายสามารถทนต่อได้ ได้ปะทะกับร่างกายของเขาอย่างต่อเนื่อง แต่ถึงอย่างไรมันนั้นก็ไม่สามารถทำให้ร่างกายยืดหยุ่นและแข็งแกร่งของเขาระเบิดออกนั้นเป็นเพราะเคล็ดเสริมกายาบรรพกาลของเขานั่นเอง หลังจากวันนั้นผ่านไปชิงสุยค่อยๆลืมตาขึ้นเกิดรอยยิ้มจางๆบนใบหน้าของเขา มันนั้นแสดงออกให้เห็นว่าเขาก็นั้นมีความสุขมาแค่ไหน เขาได้ตรวจสอบความแข็งแกร่งของเขาในตอนนี้ ตอนนี้ร่างกายของเขาได้ความแข็งแกร่งขึ้น สี่ร้อย อาณาจักรและมีการป้องกันเพิ่มขึ้น หกร้อย อาณาจักร ภายใต้ผลกระทบของปราณวชิระคุ้มครองวชิระทำให้เขานั้นมีความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นถึง แปดร้อย อาณาจักรและมีการป้องกัน หนึ่งพันสองร้อย อาณาจักรในสายตาของผู้อื่นชิงสุยดูเหมือนจะอยู่ในสูงสุดในระดับสี่ของปราณนักบุญพิโรธ จากนั้นชิงสุยค่อยๆเริ่มและหมุนเวียนพลังธรรมชาติและพลังอื่นๆทั้งหมดออกมาจากนั้นเขาหยิบกระบี่ดารายุคคาดและโล่ทองอินทนิลศักดิ์สิทธิ์เครื่องรางแห่งพระเจ้า เครื่องรางโล่ศักดิ์สิทธิ์เขาได้ฟาดออกไปอย่างสุดแรงเกิดด้วยโดยใช้เคล็ดกระบี่ผสาน
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ